รับไปแล้วก็เป็นรายการอย่างงานก็จะง่าย เป็นอย่างนี้ ตอนนี้รอพระสักนิดหนึ่งพระยังไม่มา พระสงฆ์นั้น ทั้งหมดก็คือตัวแทนของสงฆ์นะโยมจะมีแค่องค์เดียวสององค์สามองค์ก็ได้ เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ในพุทธศาสนา ก็รับแทนกันได้ วัดนี้ตอนต้นน่ะเล็กๆอยู่ไม่นึก ตอนนี้ขยายใหญ่ลำบากแล้วโบสถ์ก็เล็กๆเป็นวัดบ้านนอกโยม ก็เลยขยายใหญ่ลำบาก ถึงมีเงินมากก็สร้างยากและโบสถ์เพราะว่าจำกัดในพื้นที่ จำกัดในพื้นที่ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละทำได้แค่นี้ทำได้แค่นี้ แต่ต่อไปวัดนี้จะเจริญรุ่งเรืองมาก เพราะใครๆก็มานี่ ใครๆก็มา ชื่อเดิมว่า ห้วยคด โยมฟังให้ดีนะชื่อห้วยคด เพราะห้วยมันคด แต่ พอในหลวงบอกให้เปลี่ยนเป็นห้วยมงคล อะไรๆก็ไหลมาเทมา ชื่อก็เหมือนกัน ชื่อบางคนนะมันเป็นมันมันขวาง เพราะฉะนั้นต้องไปเปลี่ยนชื่อแล้ว เปลี่ยนแล้วจะดี จากห้วยคดเป็นห้วยมงคลในคนละเรื่องเลย ในหลวงสั่งเปลี่ยนหมดเลย